บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ครัวเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจร ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้า สุดยอดพลังสำหรับนก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับ เราไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขัน นกกรงหัวจุกชิงถ้วยพระราชทาน ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กัน ซึ่งวันนี้ครับเราไปชมภาพบรรยากาศนกกรงหัวจุกประเภทสากล เดี๋ยวเราตามไปดูในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
ประเภทสากลยุคใหม่นะครับ ซึ่งต้องเอาขยันมานะครับ ขยันมาเล่น ร้องดอกละสองคะแนน ลิกบวกห้านะครับร้องห้าดอกก็คือสิบคะแนนนะครับ คือสมาพันธ์เราก็พยายามปรับปรุงระบบระเบียบนะครับ ในการตัดสินนก เพื่อให้พัฒนาขึ้นดีขึ้นนะครับ เพื่อให้คนที่เขามาเล่นแล้วมีความสบายใจนะครับ แล้วก็มีความเป็นกันเองมากกว่านะครับ นกเก่งนะครับ ยังไงมันก็ต้องได้ครับ แต่ถ้ามันไม่เก่งเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ คือถ้าคนเลี้ยงนกมาความพร้อมมีนกร้องดีเล่นดี กรรมการเข้าออกตรงขันร้องตรงขันวางแม่น วันนี้เป็นวันของคุณแน่นอนครับ ผมรับประกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้ากรรมการเข้าแล้วคุณมัวไปวิ่งไม่ร้องร้องเพลงสาม ไม่เข้าขัน ร้องไม่ตรงขันปุ๊บ คะแนนไม่ดีมันก็ไม่พีคนะครับทุกคนเล่นนกเนี่ยบางครั้งก็ต้องทำใจ จะเอาสี่สิบเจ็ดทุกขันมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีสี่สิบหกมั่งสี่สิบห้ามั่งสี่สิบสามมั่งสี่สิบมั่ง แต่ณตอนนั้นเนี่ย นกที่เขาร้องมาสี่สิบเจ็ดหมดเนี่ยเขาร้องตรงขันเท่านั้นเอง เขาร้องจังหวะดีกว่าเราวันนี้เราก็ต้องยอมรับเขาว่าเขามาดีเราก็ต้องให้เขา นะครับ
การเลี้ยงนกมันต้องใช้เวลาฟังจากคนอื่นเขารุ่นพี่ๆเขาขู่มาว่า ต้องดูเช้าดูบ่ายดูอาบน้ำเช้าอาบน้ำบ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่า จากตัวแรกแล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงไปหลายตัวแล้วครับ ก็ก็ชอบมากชอบมากมันชอบตั้งแต่เด็กแหละแต่เพียงแต่ได้แต่ดู ดูคนอื่นเลี้ยงเอาครั้งแรกก็ครั้งแรกผมไปที่งานวัดไร่ขิงเพราะว่ามันเป็นที่สุดของคนที่เขาเอ่อเลี้ยงนกวงการนกคือถ้วยพระราชทานใช่ไหมครับแล้วก็จังหวะผมแบบเพิ่งจะเลี้ยงนกได้หกเดือนพอหกเดือนความรู้สึกก็คือ อยากไปไปทุกวันเลย <laughs> ไปงานวัดไร่ขิงไปจนตัวดำเอ่อ แล้วแล้วงานนี้ก็สนุกเหมือนกันผมก็เลยมันใกล้ครับมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวก็เลยมาก็ ก็ชอบเพราะว่าอบอุ่นได้เพื่อนใหม่เยอะแยะครับ ไม่ใช่ไม่อยากเชื่อเลยว่าทุกคนก็ จากการเลี้ยงนกมันมันกลายเป็นผมมี มีสังคมใหม่ที่มันคนละเรื่องกับระบบชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตเลย ผมชอบมาก <laughs> จริงๆครับทุกคนน่ารักมาก
ถ้าผ่านไปอีก
ผมเอ่อผมชื่อขีดละแมครับ ที่ว่าที่จัดนกอยู่ที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรครับผมเอ่อนกตัวนี้ชื่อเจ้าแชมป์ครับชื่อเจ้าแชมป์เอ่อนกเป็นนกพม่าด่านสิงขอนครับผมเอ่อได้รองชนะเลิศอันดับที่สองครับผมตอนวันนี้เล่นโอเคนะครับเล่นเล่นเยอะมากเลยเล่นเล่นไม่ตกขันเลยครับขันทนเต็มทุกขันครับผม ก็สำนวนอะไรก็โอเคครับใช้ได้ใช้ได้ครับผมเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนกตัวนี้เป็นนกของพี่ชายของแฟนครับผมเอ่อเมื่อก่อนเป็นนกนับดอก แล้วพอทีนี้พี่ชายของแฟนเนี่ยเขาเลิกไปจากวงการแล้วผมเอามาแข่งก็ก็แข่งไปแข่งมาผมก็ขอแบ่งเข้ามา แต่ว่าเออเขาก็แบ่งให้ในนามน้องชาย แต่ว่ามีคนอื่นก็ขอซื้อเยอะแยะนะครับ แต่ก็เขาก็ไม่ขายให้ ไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ นกตัวเนี้ยมันเป็นนกที่ว่าเรื่องไม่มาก มันเป็นนกที่ง่ายๆ ก็ให้กินกล้วยอะไรปกติครับผมแล้วก็บางครั้งก็ตากแดดมั่งไม่ตากมั่งนะครับ มันก็ปกติไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับผม ก็ไม่ได้เปรียบนกครับ ปกติผมจะ ตั้งใจที่ว่าจะลง วันนี้ก็มาก็เอาขึ้นรถมาก็มาแข่งเลยพอดีเมื่อวานบัตรเขาว่างก็เลยเอาลงก็โอเคครับผม เมื่อวานก็ติดมาวันนี้ก็ติดออกโอเคแล้วครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมืออย่างที่ประธานกรรมการพูด การบัตตา ทำภารกิจ ไปจำมันไอ้สิ่งที่มันไม่ดีนะครับก็ทิ้งมันไป นะครับใครจะมี ความอดกรรมการนะครับให้ได้เท่าไหร่
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้าสุดยอดพลังสำหรับนก กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ข้าวสังหยดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะของพัทลุง ผสมในกาแฟเกรดดี มีคุณภาพ มีประโยชน์ คงความอร่อยได้อย่างลงตัว มีจำหน่ายแล้วที่ Hop Supermarket เดอะมอลล์ดอนเมือง และไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ครับวันนี้ก็ได้สากลในตำแหน่งที่สองครับผมแพ้ผู้ใหญ่ไก่สามแชมป์ผู้ใหญ่ไก่สามแชมป์ในที่หนึ่งของเราก็เลยไหลมาเป็นที่สองครับผมวันนี้ก็ลองเรื่อยๆนะครับลองเรื่อยๆก็ได้ผ่านคะแนนก็ผ่านได้ดีครับช่วงนี้ก็ให้แต่งแล้วก็แต่งนกกันครับ
ครับ
ก็ผมก็ได้แต่ให้นอนแล้วก็ให้อาหารเพิ่มเติมมั่งกล้วยก็เสียบอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ได้มีพ่นน้ำราดพื้นกรงอะไรตามตัวๆไปที่เหมือนกับที่เขาชอบที่เขาเคยทำทำมาผมจะเดินทางก่อนหนึ่งวันนะครับเอานกไปพักก่อนมีห้องเปิดห้องให้นอนให้อะไรให้นกมันได้นอนได้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรอย่างครับแล้ววันรุ่งขึ้นมาก็มาแต่งเช้าให้อาหารให้อะไรให้กล้วยเพื่อพร้อมที่จะเข้าสนามแข่งครับ
ครับ
นี่ครับเวลานกเดินทางกลางคืนหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
แต่ที่สมหวังก็
ให้เขาได้หายใจแบบสบายขึ้นมันคล้ายๆเหมือนคนนะฮะดมยาดมอ่อนๆอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่ผมใช้หอมแดง
ขอแสดงความดีใจด้วยที่สมหวังก็อย่าลืมนะครับไปของธนาชุมพรบางชุมพรนะครับเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบมีนาเลยนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบมีนาก็มีการแข่งขันนะครับนกเหลือดงและก็นกนับดอก
อันนี้ว่ามันจะฉุนเกินไป บางทีมาแล้วมันแบบ น้ำตาไหลมั่งอะไรมั่งมันจะแรงเกินไปก็เลยปรับมาใช้เป็นตะไคร้
นะครับที่ชุมพรชิงชิงถ้วยนะครับชิงถ้วย
ก็ได้สูตรของเจ้าเอ็มภาคเจ็ด พอใช้ตะไคร้มาก็บอกว่ามันอ่อนหน่อยป๋าจะ
ที่นะครับวันศุกร์ ส่วนวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดมีนาก็ประเภทเสียงทอง
ให้มันแรงเกินไปเหมือนกับหอมแดงก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้ตะไคร้เรื่อยมาจาก
นะครับ เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมีนา
ของเอ็มภาคเจ็ด แนะนำมาครับ
สำหรับเสียงทองผมก็ได้ที่หนึ่งก็เป็นนก เจ้าอาทิตย์ แล้วก็วันที่สองสากลยุคใหม่ก็ได้เป็นเจ้ายักษ์ ก็คือเป็นนกคนละตัวกัน เจ้ายักษ์เนี่ยคือผมไม่ต้องเสี่ยงเงินซื้อเลย ก็คือผมได้เจ้ายักษ์มาจาก พี่น้ำสงขลา พี่น้ำสงขลาจอมยุทธเดนใต้คือแก แบ่งมาให้ผมเล่นก็คือทีแรกอะส่งมารักษาก่อนมันคือมัน เจ้ายักษ์เนี่ยมันเป็นลูกนก ลูกนกฝึกหัดของพี่น้ำสงขลา ตอนที่เอามานี้อายุประมาณสองปี ก็มาอยู่กับผมได้ประมาณปีหนึ่งก็ตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอ่า ระบบทางเดินหายใจ ก็เลยส่งมารักษาคือผมเป็นหมอด้วยในตัว <laughs> ก็เลยพอรักษาเสร็จปุ๊บเออก็นกตัวนี้มันร้อง เสียงใหญ่อะครับ เสียงดังกังวานก็คือ จะร้องสำนวนอยู่ประมาณสี่ห้าหกไม่ค่อยเกินนี้ครับ แต่จะร้องแน่นมากแล้วก็เป็นนกที่นิสัยปากเบามาก ร้องแบบไม่สนใจใครครับขันหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ อ่าหกเจ็ดดอก ทุกขันได้มาใหม่ปรับตัวยากมากนกตัวนี้ ก็คือที่แรกผมใส่กรงสิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ย นกจะมีอาการเลย เกาะซี่กรงร้องมั่งแล้วก็อาศัยมันเป็นนิสัยแบบลูกนก ก็คือเดี๋ยวยางแตกมั่งอะไรมั่งก็คือจะปรับแก้ไขยาก ผมก็เลยปรึกษามีที่ปรึกษาก็คือได้ที่ปรึกษาจากพี่หมอราชบุรี ก็ถามว่า แต่งยังไงลองทำยังไงพี่หมอก็บอกว่าเออให้ย่นลงมาเหลือกรงสิบสามแล้วลองไปเล่นใหม่ดู ก็คือตอนนี้เข้าที่เลย ก็เล่นดีหลังสิบสามหลังคาโดม ครับลากซ้อมทีแรกร้องประมาณห้าคนแล้วก็ไม่ร้องเลย ครับ ก็ซ้อมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนคนเป็นนักกีฬาค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆ ก็คือฝึกจากน้อยไปหามากอ่าจนมันยืนระยะได้วันที่ผมมาวันนี้ที่ว่าผมได้วันนี้ ผมก็ไม่คิดว่ามันเล่นรอบสองดีแต่ว่าผมรู้อยู่แล้วว่านกตัวนี้เล่นรอบแรกเต็มเครื่องอยู่แล้วอ่าเพราะว่า สถิติมันอ่าสี่สนามก่อนหน้านี้เล่นประทับใจคนดูแล้วก็ร้องได้สมบูรณ์แบบมากๆเจ้าอาทิตย์ที่มาที่ไปก็คือนั่นแหละผมได้เป็นนกจากเป็นนกชายคา แบ่งมาจากพี่โอ พี่โอควรลังทีมงานจอมยุทธแดนใต้เหมือนกัน ก็คือพี่โอ เขาไปซื้อใครมาก็ไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้ ผมรู้ว่าแกซื้อมาประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ซื้อมาฟังเล่นเหมือนกันผมไปเจอประทับใจก็เลยบอกพี่โอตัวนี้ผมขอแล้วกัน ก็เลยฟักตังค์ให้แกไปหมื่นหนึ่ง ก็ได้เจ้าอาทิตย์มา เป็นนกที่ร้องสำนวน เพลงยืดเป็นนกที่ร้องเพลงสำนวนดีต่างจากเจ้ายักษ์ก็คือเจ้ายักษ์จะเป็นนกที่ร้องน้ำเสียง เสียงดังฟังชัด อ่า อาทิตย์ถ้าฟังที่บ้าน อาทิตย์อ่าอาทิตย์จะร้องนุ่มนวลกว่า smooth กว่าส่วนเจ้ายักษ์เนี่ยจะร้องหยาบหยาบฟังแล้วเหมือนคนก้าวร้าวหยาบคาย อ่าน้ำเสียงมันจะต่างกันนกสองตัวนี้จะต่างกันเลยก็คือผมแต่งขึ้นมาคู่กัน ตอนนี้ก็ใช้ แข่งขันก็ใช้เจ้าอาทิตย์ กับเจ้ายักษ์อยู่เดินสายแข่งอยู่กินอาหารแต่ละตัวมันก็ อันนี้ผมก็ทำอาหารของผมอะสามแชมป์ที่ว่าผมให้กินอะคือแต่ละตัวกินปริมาณที่ต่างกัน ต่างกันบ้าง ก็คืออย่างนกตัวใหญ่ก็กินเยอะหน่อย นกตัวเล็กก็กินน้อยหน่อย คือกินให้ปริมาณเป็นความพอดีไม่ให้มากเกินไปและน้อยเกินไป ผมให้กินทุกวันเลย กินช่วงเช้าเวลาเดียว กล้วยกับมะละกอนี่เปรียบเสมือนเป็นผักหรือกับหรือข้าวที่คนกิน ส่วนอาหารเนี่ยเปรียบเสมือน เนื้อสัตว์ ก็คือกินข้าวก็ต้องมีเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์แค่เล็กน้อยพอไม่ต้องกินล้วนๆหลังแข่งเสร็จเนี่ยผมจะมีสูตรอย่างหนึ่งก็คือได้สูตรมาจากพี่น้ำสงขลาเราให้กินส้ม อ่ากินส้มเพื่อเพิ่มความสดชื่นในร่างกายให้มันหลังจากมันแข่งเสร็จก็คือเหมือนว่าเราให้รางวัลมากับมันแล้วก็ให้หนอนก็คือวันจันทร์นี้จะให้กินเต็มที่เลย ถ้าหลังจากแข่งเสร็จวันอาทิตย์นะ พอวันจันทร์ปุ๊บอยากกินอะไรให้กินเลยตามใจพอเข้าสู่วันอังคาร ก็เข้าคอร์สเป็นนักเรียนเหมือนเดิม ครับผมผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งเจ้ายักษ์เนี่ยก็คือ ผมได้เทคนิคมันจากที่บ้านแล้วผมก็ใช้ครั้งแรกที่สนามประจวบนี่แหละครับ ก็คือเจ้ายักษ์เนี่ยมันจะเป็นนกที่นิสัยอาบน้ำยากมาก วันก่อนวันจะแข่งผมก็สังเกตมันมันไม่ยอมอาบน้ำแล้วผมก็จะรีบ มางาน ผมทีนี้ผมก็เลย อืมไม่ไหวแล้วผมเอาฟอกกี้ไปฉีดมันพอฉีดมันแล้วเราเดินถอยหลังมาปุ๊บนกตัวนี้ร้องลิกเลยแล้วอาการสดชื่นขึ้นมาเลย วันนี้ผมยกจริงผมก็เลยทั้งทั้งที่ว่าผมแต่งนกเสียงทองเนี่ย ผมจะไม่เคยฉีดน้ำนกเลย อ่าเต็มที่ก็แค่ราดพื้นกรงวันนี้ผมฉีดเจ้ายักษ์ อ่าเพื่อเพิ่มความสดชื่นรอบสองให้มันมาแล้วมันก็มาจริงๆ <laughs> ครับรอบคัดเนี่ย คือผมพร้อมมาจากบ้านแล้ว ผมเลี้ยงนกผมต้องพร้อมมาจากบ้านไม่ใช่ไปพร้อมที่สนามครับ คือเปิดผ้ามาปุ๊บนกผมทำงานเลยทันที ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย กล้วยก็ไม่ต้องเปลี่ยนที่สนามน้ำก็ไม่ต้องอาบครับ คือพร้อมมาจากบ้านแล้วเปิดรถมาเอานกแฝงขึ้นราวกรรมการสั่งให้เปิดผ้าผมก็เปิดผ้าแล้วนกผมต้องร้องทำงานทันทีเลยตั้งแต่ขันแรก เราต้องสังเกตนกของเราว่านกเราเนี่ย ชอบแบบไหนบางตัวไม่ชอบฉีดน้ำก็มีฉีดน้ำปุ๊บแล้วลงไปเล่นน้ำแต่เจ้ายักษ์นี่มันคือมันไม่ใช่มันเป็นนกที่อาบน้ำยาก ฉีดยังไงมันก็ไม่ลง ถ้าไม่ใช่ขันประจำหรือว่าของของมันคือมันจะไม่แตะต้องเลย เจ้าอาทิตย์นี่ง่ายครับรอตั้งลำถ้าตั้งลำร้อง ดอกแรกขึ้นมาได้ดอกสองดอกสามดอกสี่ตามมาเรื่อยๆก็คือนกตัวนี้จะยืนระยะเหนียวแล้วก็เป็นนกที่วางสำนวนแม่นมาก คือวางออกมาปุ๊บก็คือเพลงห้าขึ้นไปนกตัวนี้ ครับค่อนข้างจะแม่นแม่นเพลงแล้วผมไว้ใจมันได้ ฝากถึง เล่นใหม่คนเล่นใหม่แล้วกันอ่าก็เหมือนเดิม นกคู่นี้ไม่ใช่นก อ่า ที่ผม เก่งมาก่อนผมไม่เคยซื้อนกเก่งเก่งมาก่อน คือเป็นนกที่เขาให้มาด้วยซ้ำแล้วก็ผมซื้อจากนกชายคา อ่า ก็คือผมผมก็ยังฝึกฝนทำได้เราก็ค่อยๆดูสังเกตว่านกเราชอบแบบไหนอะไรแบบไหน อ่าไอ้ที่ว่า มันไม่ชอบเราก็อย่าไปทำมัน ก็คือค่อยๆเพิ่มเติม อย่างเราออกกำลังกายออกได้ จะให้เก่งเลยทีเดียวมันไม่ได้มันต้องค่อยๆเพิ่มระยะไป อย่างนักวิ่งมาราธอนค่อยๆเพิ่มระยะอ่าต่อไปคุณวันนี้คุณวิ่งได้แค่สองร้อยเมตรต่อไปคุณก็วิ่งได้เป็นหนึ่งกิโลเมตรสิบกิโลเมตร ทำได้ เพราะร่างกายนกของเราแข็งแรง สร้างด้วยจากคนเลี้ยงและตัวคน
และนี่ก็คือผู้ชนะนกกรงหัวจุกประเภทสากลชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดประจวบลำดับที่หนึ่งถึงห้าครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
งานถ้วยพระราชทานจังหวัดประจวบปีนี้ ถือว่า เยี่ยมเพราะว่าพี่น้อง ที่มาแข่งนกกรงหัวจุกในวันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็มีสองประเภท ประเภทเสียงทอง แข่งวันเสาร์ ประเภท สากล ยุคใหม่แข่งวันอาทิตย์ งานราบรื่นไปได้ด้วยดี ใช้สถานที่กองบินห้า ก็บรรยากาศดีครับ สองวันที่ผ่านมาก็ถือว่าดีทั้งสองวันครับ ปีหน้าจัดเราจะเพิ่มนับดอกขึ้น สี่ยกแปดดอก ให้พี่น้องที่เล่นนกกรงหัวจุกได้มีสนามแข่งสี่ยกแปดดอก สนามเราก็เหมาะครับ มีสนามนับดอกอยู่ใกล้ๆ เรามีสนามฟุตบอลของกองบินห้าสองสนาม ที่ได้รับการเอื้อเฟื้อจาก ผู้บังคับการกองบินห้า ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกให้มาแข่งในปีหน้าไว้ล่วงหน้าครับ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า นกกรงหัวจุกชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทสากลของผู้ใหญ่ไก่บางแพชื่อว่าอะไรครับ พิมพ์ A ชื่อเล็ก พิมพ์ B ชื่อยักษ์ครับ ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด สี่ เจ็ด หก ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนบานาน่าบายเล็กข้าวเหนียวฟรี สนใจสั่งวิตามินโปรตีนโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง อาหารนกกรงหัวจุกสายฟ้าสุดยอดพลังสำหรับนก กาแฟเดลอง กาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลก ข้าวสังหยดข้าวเอกลักษณ์เฉพาะของพัทลุง ผสมในกาแฟเกรดดี มีคุณภาพ มีประโยชน์ คงความอร่อยได้อย่างลงตัว มีจำหน่ายแล้วที่ ฮอปซูเปอร์มาร์เก็ต เดอะมอลล์ดอนเมือง และไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ที่ผ่านมาครับมีการแข่งขันนกบินหลาดงครับหรือว่านกกางเขนดงนั่นเองอุ่นเครื่องก่อนงานอาเซียนยะลาครับณสนามตลาดฟุกเทียนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับสำหรับงานนี้ครับทีมงานบินหลาแดนใต้ก็กวาดแชมป์ไปทั้งสองประเภทเลยทั้งประเภทสากลและประเภทสำนวนทองต้องขอขอบคุณภาพและข่าวจากบังนันกาโน่มากๆเลยครับ ไปกันที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างครับวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมานี่เองครับมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกสี่ยกแปดดอกครับในงานมหกรรมนกกรงหัวจุกพัทลุงสองห้าห้าแปดครับซึ่งงานนี้ครับจัดโดยชมรมนกกรงหัวจุกจังหวัดพัทลุงครับภายในงานก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกสุรเทพบุญยวัฒน์วณิชนายกสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยมาเป็นประธานในพิธีเปิดครับ ซึ่งงานนี้ครับมีนกเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ตัวด้วยกันครับ ภายในงานครับมีการมอบชุดกีฬาให้กับนักเรียนของโรงเรียนบ้านท่ามีหลำครับและ หลังหักค่าใช้จ่ายครับมีการมอบเงินที่เหลือครับให้กับทางกู้ภัยของจังหวัดพัทลุงครับต้องขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณหนึ่งทรงพลพัทลุงมากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับที่สนใจจะรายงานภาพบรรยากาศการแข่งขันต่างๆในวงการนกไทยครับก็ติดต่อกับทางรายการมาได้เลยครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศการแข่งขันนกกรงหัวจุกชิงถ้วยพระราชทานประเภทสากลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมเวลาของรายการของเราใกล้จะหมดลงแล้วแต่ก่อนจากกันไปครับพบกับช่วงนี้เลยช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุกนกกางเขนดงนกแก้วนกเขานกขุนทองส่งมาที่อีเมลของทางรายการครับช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม อาหารนกกรงหัวจุกยอดขุนพลไฟเตอร์แรงเข้มสู้ ครัวคนเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นฟู้ดครบวงจร กาแฟเดลองกาแฟผสมข้าวเจ้าแรกของโลกและ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ครับขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับช่วงนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ
คิดว่าสิ่งหนึ่งทุกคนที่คาดหวังก็คืออยากจะเป็นคนดี อยากจะมีอาชีพ เพราะนั้นทุกคนหวังที่จะเอาไปประกอบอาชีพในภายนอกที่พ้นโทษไปแล้ว ก็ผมในฐานะที่ผู้ควบคุมดูแล แล้วก็ผู้ที่ชอบเล่นนก ก็ช่วยแนะนำส่งเสริมให้ทุกคนที่จะได้รับ อาชีพที่ดี เพื่อที่จะไม่หวนกลับมากระทำความผิดอีกครั้งหนึ่ง